ทำดีดี BE GOOD สนับสนุนโดย ทำดีดี BE GOOD วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับการรวมกลุ่มทำกิจกรรมดีๆ หรือที่เราเรียกกันว่า กลุ่มจิตอาสา ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ได้เสียสละเวลาส่วนตัว มาร่วมบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคม อย่างเช่นที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้แหละครับ ได้มีประชาชนจิตอาสามาคอยช่วยเหลือฟื้นฟูบำบัดทั้งร่างกายและจิตใจให้ผู้ป่วย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ที่มาที่นี่เพราะก็อยากจะทำอะไรให้กับสังคมบ้าง ที่เรามีความสามารถอยู่เรื่องการนวดแผนไทยเพราะสนใจมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว เท่าที่ผ่านมาคนไข้เขาก็ได้รับการบำบัดแล้วเขาก็หายบางคนเขาก็ดีใจแล้วก็จะบอกต่อๆกันก็มาให้ผมนวดรักษาอยู่
ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะข้างนี้ตอนแรกเป็นต้นคอแล้วก็หัวไหล่ใช่ไหมคะที่ประสบอุบัติเหตุ ทีนี้ต้นคอหายแล้วค่ะแล้วก็ไหล่ข้างซ้ายหายก็เหลือข้างขวาตอนนี้ก็เลยต้องมารักษาต่อคุณหมอก็ส่งนวดกับอาจารย์อาจารย์เป็นอาจารย์แบบอาสาใช่ไหมคะ ไม่ได้คิดเงิน
แหมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ที่ผู้ให้พร้อมให้โดยไม่หวังผลตอบแทน และผู้รับได้รับทั้งมิตรภาพ ความอบอุ่น และกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ และมีชีวิตต่อไปครับ รายการทำดีๆ BE GOOD ต้องขอขอบคุณ บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่มีส่วนร่วมสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมจิตอาสาดีๆ แบบนี้ ยังมีเรื่องราวดีๆ อีกมากมายครับ ติดตามได้ในรายการทำดีๆ BE GOOD ช่วงต่อไปนะครับ